ผู้ชมไปดูกิจกรรมที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ก็จัดกิจกรรมหญิงไทยสุขใจห่างไกลมะเร็ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นายสมพรเนติรัฐกร ผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดกิจกรรมหญิงไทยสุขใจห่างไกลมะเร็งเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสมและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมในกิจกรรมครับ
ค่ะ โดยนายอนุรักษ์สารภาพ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปัตตานีได้กล่าวว่า กิจกรรมหญิงไทยสุขใจห่างไกลมะเร็ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นการส่งเสริมการสร้างเครือข่ายพหุวัฒนธรรมที่ดูแลด้านสุขภาพ ร่วมกับเครือข่ายด้านสาธารณสุขในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในการอยู่ร่วมกันของประชาชน โดยพัฒนาศักยภาพโต๊ะบีแด ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ที่ให้ทักษะความรู้และปรับบทบาทให้สอดคล้องกับการสาธารณสุขสมัยใหม่ ทำงานร่วมกับบุคลากรด้านสาธารณสุขในพื้นที่ เพื่อช่วยในการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะสตรีอายุห่วงระหว่าง สามสิบถึงหกสิบ ปีในพื้นที่ ให้เข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเพื่อลดการเกิดโรคค่ะซึ่งจากสถิติสถาบันมะเร็งแห่งชาติก็พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะมาพบแพทย์เมื่อระยะของโรคมะเร็งเข้าสู่ระยะลุกลามแล้ว การรักษาจึงเป็นไปได้ยาก ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง ดังนั้นการค้นหาผู้ป่วยให้เร็วที่สุด การให้ความรู้ การสร้างความตระหนัก และการกระตุ้นให้เกิดการดูแลและป้องกันตัวเองในระยะแรก จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการลดอัตราป่วยและก็เสียชีวิตของสตรีจากโรคมะเร็งปากมดลูกตามลำดับค่ะ